อย่าตัดสินคนแค่ภายนอก เคยมองใครสักคน แล้วเผลอตัดสินเขาจากการแต่งตัว ทรงผมหรือวิธีพูดไหม เราเคยเห็นคนใส่เสื้อยืดเก่าๆ กางเกงขาดๆ แล้วคิดว่าเขาคงไม่มีอะไร เคยเห็นคนสักเต็มตัว แล้วคิดว่าเขาคงเป็นอันธพาล เคยเห็นคนหน้านิ่ง ไม่ยิ้ม แล้วคิดว่าเขาคงหยิ่ง แต่เราลืมไปว่าสิ่งที่เราเห็นมันอาจไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็น บางคนแต่งตัวหรู แต่ข้างในเต็มไปด้วยคำโกหก บางคนพูดเพราะ แต่จิตใจเต็มไปด้วยพิษ บางคนแต่งตัวเซอร์ๆแต่กลับใจดีจนคาดไม่ถึง ผู้หญิงบางคนน่ะดูแรง แต่กลับรักเดียวใจเดียว ผู้ชายบางคนน่ะดูดิบเถื่อน แต่กลับเป็นคนรักครอบครัวที่สุดในโลก บางคนไม่พูด ไม่โพสต์ ไม่โชว์ แต่เขาช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด เราไม่เคยรู้เลยว่า เบื้องหลังรอยสักของเขาคือการสูญเสีย เบื้องหลังรอยยิ้มคือการต่อสู้กับภาวะซึมเศร้า เบื้องหลังความเงียบคือชีวิตที่เต็มไปด้วยบาดแผล เราไม่ควรตัดสินใครด้วยตาแค่สองข้าง เพราะเปลือกนอกอาจจะหลอกตา แต่นิสัยข้างในมันหลอกไม่ได้ อย่าตัดสินใครตอนที่ยังไม่รู้จักเขาดีพอ เพราะสิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็น